วันทยาฮัท
เรา ยุวกาชาดพวกเราหมายมาดบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ทั่วไป ไม่รังเกียจเดียดฉันพวกเรานายและเต็มใจ บำเพ็ญประโยชน์ทุกคน
นักเรียน วันนี้พวกเราจะไปทำอะไรกัน
เดินทางไกล
พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
กฎของวันนี้ก็คือ เราจะไปเดินขึ้นดอย ห้ามนักเรียนทุกคนเล่นกันระหว่างทาง เพราะว่าไม่อย่างนั้น เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางได้ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจและอย่าแตกขบวนเป็นเด็ดขาดเด็ดขาด รู้ไหม
รู้ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
เย้ ซ้ายหัน เดินได้
ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตคาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อยอิ่ม หน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดไกปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนจังมันปล่อยสวรรค์จางหาย ขาดแฟนควง ดวงมันดังเส้นได้ ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม
A few moments later.
กันดานตำรวจทหาร
นักเรียนนี่คือฐานอะไร
ไม่ปฐมพยาบาลค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าเราจะปฐมพยาบาลอะไรกัน
ไม่รู้ค่ะ
เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลงพี
ขนาดนั้นเลยเหรอครู การรีบนำส่งโรงพยาบาล
ครบ
วันทยาฮัท ขอบคุณค่ะ
ไปฐานต่อไปได้เลย
ไปเลย
ระวังด้วยนะ ระวังตกดอยนะนักเรียน
นี้ถึงหลุมศพ
ยัง
รบนิรนาม ถิ่นพงไพรเขา ถิ่นพงไพรเขา ถิ่นพงไพรเขา
เปลี่ยนเป็นเรื่องค่าเลือดออกได้ไหมค่อยๆเดินนักเรียน
เดี๋ยวระวังนะ โอ้ยจะชนโอ้ยจะชนโอ้ยจะชน
ปฐมพยาบาล
ไปปฐมมนุษย์เลย
เดี๋ยวครูมานะ เดี๋ยวครูไปหาคุณพยาบาลก่อน คุณพยาบาล พอดีว่าเอามาเดินทางไกลแล้วก็มีนักเรียนประสบอุบัติเหตุค่ะ ค่ะรีบมาเลยนะคะ ค่ะที่แถวแถวป่านี่เลยค่ะแถวป่าบงค่ะ โอเคค่ะ
สวรรค์ดินแดนเหนือความฝัน
เฮ้ย นางมนุษย์พวกนี้เนี่ยทำผิดวิธีนะเนี่ย ฉันต้องลงไปอธิบายหน่อยละ ไม่งั้นอ่ะ นางเนี่ยต้องเจ็บหนักแน่ๆเลย ไปลงไปช่วยดีกว่า
ค่ะและขั้นตอนแรกนะคะ ผู้ช่วยคนที่หนึ่งค่ะ จะประคองแขนของผู้ได้รับบาดเจ็บระหว่างข้อต่อนะคะ ระหว่างศอกและข้อมือมาแนบกับลำตัวของผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะใช้ผ้าหนานะคะ สอดเข้าระหว่างลำตัวและแขนของผู้ได้รับบาดเจ็บ จากนั้นนะคะ ผู้ช่วยคนที่หนึ่งค่ะ จะตรวจสอบชีพจรนะคะ พร้อมกับความรู้สึกของผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้ผ้าสามเหลี่ยมค่ะ สอดเข้าระหว่างแขนของผู้ได้รับบาดเจ็บกับลำตัวและพาดไปทางด้านหลังค่ะ
บริการบริการ
แล้วก็มัด
เป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร
จากนั้นนะคะใช้ผ้าสี่เหลี่ยมผืนยาวนะคะ มัดระหว่างแขนที่ได้รับบาดเจ็บและลำตัวนะคะ เพื่อให้แขนนะคะ ไม่เคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ จะทำให้ผู้บาดเจ็บนะคะ ได้รับการบาดเจ็บที่ลดลงนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็พร้อมนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยค่ะ
บริการทั่วไป บริการบริการงานที่พวกเราทำเป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร บริการบริการงานที่พวกเราทำเป็นประจำเราทำไป
การปฐมพยาบาลอย่างถูกต้องสำหรับคนขาหักนะคะ ในช่วงของหน้าแข้งนะคะ การปฐมพยาบาลอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือถอดรองเท้าของผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ อย่างเบาๆ จากนั้นนะคะ ใช้ไม้ที่มีขนาดพอดี ระหว่างท่อนเข่าถึงข้อเท้าของผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทำเป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร บริการบริการ
จากนั้นนะคะ ใช้ผ้ายาวสี่เหลี่ยมนะคะ มัดระหว่างหัวเข่าต่ำลงมาประมาณ1 นิ้วค่ะ
ไม่เคยคิดที่จะเบื่อเพราะเรานี่เป็นอยู่ว่ากาชาดด้วยงานบริการเก็บกวาดเราทำทุกอย่างสะอาดทุกทางที่ผ่านหน้าที่ทุกๆสถานเรานี้บริการทั่วไปบริการบริการงานที่พวกเราทำเป็นประจำเราทำ
ค่ะมัดช่วงล่างนะคะ มัดระหว่างข้อเท้าเลยขึ้นมาประมาณ1 นิ้วเช่นกันค่ะ
ที่พวกเราทำเป็นประจำบริการงานที่พวกเราทำ
ค่ะในการมัดผ้านะคะ เราจะไม่ใช้ผ้าที่มัดนะคะ มัดทับระหว่างแผลหรือว่าในส่วนที่รู้สึกว่าจะเป็นส่วนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ เท่านี้เราก็พร้อมนำผู้บาดเจ็บนะคะนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราทำทุกอย่างสะอาดทุกทางที่ผ่านหน้าที่ทุกๆสถานเรานี้บริการทั่วไปบริการบริการงานที่พวกเราทำเป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดรวนเร บริการบริการงานที่พวกเราทำเป็นประจำเราทำไป ไม่เคยคิดรวนเร